สวัสดีค่ะนักเรียน เราก็กลับมาพบกับการเรียนการสอนวิชานาฏศิลป์กับคุณครูโจอี้นะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ที่น่ารักทุกๆคนค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 เรื่อง นาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากล ตัวชี้วัด ส 3.2 ป 5/2 ระบุหรือแสดงนาฏศิลป์ นาฏศิลป์พื้นบ้านที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมและประเพณี ต่อมาเด็กๆมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันเลยนะคะ ข้อที่ 1 อธิบายเกี่ยวกับการแสดงนาฏศิลป์สากลได้ ข้อที่ 2 จำแนกการแสดงนาฏศิลป์สากลได้ และข้อที่ 3 ชื่นชมการแสดงนาฏศิลป์สากล ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ในวันนี้เด็กๆจะได้เรียนเรื่อง นาฏศิลป์สากลค่ะ เรามาดูการกำเนิดของนาฏศิลป์สากลกันเลยนะคะ ค่ะ การกำเนิดนาฏศิลป์โลกหรือนาฏศิลป์สากลนะคะ เกิดขึ้นจากธรรมชาติและความศรัทธาค่ะ ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ซึ่งจะได้แก่ 1. เกิดจากการเลียนแบบธรรมชาติและพัฒนาตามอารมณ์และความรู้สึกของมนุษย์ เช่น ดีใจ เสียใจ ร้องไห้ และพัฒนามาเรื่อย จนมาเกิดเป็นการแสดงนาฏศิลป์ต่างๆ ค่ะ และในข้อที่ 2 เกิดจากความเชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ การกราบไหว้ เคารพบูชา จึงเกิดการบรรเลงดนตรี และการเต้นรำต่างๆ เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่น่านับถือนั้นพึงพอใจค่ะ นาฏศิลป์สากลเป็นศิลปะการละครของตะวันตกนะคะ ซึ่งจะเริ่มต้นตั้งแต่สมัยกรีกและโรมันตามลำดับดังนี้ค่ะ ค่ะ เริ่มต้นจากสมัยกรีกโบราณนะคะ เริ่มจากการแสดงเรื่องราวของการบูชาเทพเจ้าแห่งความสุขค่ะ นั่นก็คือเทพเจ้าไดโอนิซุสนะคะ มีการจัดการแสดงที่โรงละครค่ะ ซึ่งจะเป็นโรงละครกลางแจ้งนะคะ ต่อมาจึงเป็นละครเกี่ยวกับมนุษย์ ความเชื่อทางศาสนา ศิลปวัฒนธรรมค่ะ ในสมัยต่อมานั่นก็คือสมัยโรมันค่ะ มีการนำละครกรีกโบราณมาปรับปรุง เน้นความตลก ผู้แสดงได้แสดงได้อารมณ์มากขึ้นค่ะ แต่ละครได้ลดบทบาทลงเพราะไร้แก่นสารนะคะ ทำให้โรงละครในกรุงโรมปิดตัวลงค่ะ และจบความเจริญรุ่งเรืองของละครตะวันตกนะคะ ต่อมาในศตวรรษที่ 20 มาถึงปัจจุบันค่ะ มีการพัฒนาละครในยุคกลาง มีละครพูด การร้องเต้นเล่นรำค่ะ พัฒนามาเรื่อยๆนะคะ จนเป็นละครที่สะท้อนสภาพสังคมและชีวิตจริงมาจนถึงปัจจุบันค่ะ และต่อไปก็จะเป็นละครในอนาคตนะคะ ตัวอย่างนาฏศิลป์สากล 2.1 บัลเล่ค่ะ ค่ะ บัลเล่นะคะ เป็นระบำปลายเท้าค่ะ มีวิวัฒนาการมาจากละครไมนะคะ หรือละครใบ้นั่นเองค่ะ เริ่มมีการแสดงในสมัยก่อนศตวรรษที่ 15 ค่ะ แต่ไม่ได้เป็นที่นิยมนะคะ ต่อมาราชสำนักฝรั่งเศสได้นำไปแสดงในงานพิธีมงคลต่างๆ จึงได้รับการฟื้นฟูในสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 ค่ะ แห่งประเทศฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ และผู้คนในงานนะคะ ก็ชื่นชอบการแสดงบัลเล่ต์มาก และกลายเป็นมหรสพของคนทั่วไปมาถึงปัจจุบันค่ะ ต่อมาในปีค.ศ. 1663 นะคะ ได้มีการจัดตั้งสถานศึกษาบัลเล่ต์ขึ้นค่ะ ในประเทศฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งในสมัยก่อนจะใช้ผู้ชายแสดงเป็นบทเด่นค่ะ ส่วนผู้หญิงนั้นจะแสดงเป็นบทรองนะคะ นักบัลเล่ต์หญิงที่มีโอกาสได้ขึ้นบนเวที คือ มาเรียแห่งเดอะมาโกค่ะ ซึ่งเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงนะคะ ในการเต้นระบำปลายเท้า ซึ่งจะมีปลายเท้าที่ว่องไว และเป็นผู้จัดการกระโปรงบัลเล่ต์ให้มีความสั้นอีก 2-3 นิ้วค่ะ เพื่อสะดวกในการเต้นนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อมาในปีค.ศ. 1760 เองจอนโนแวร์ได้พัฒนาบัลเล่ต์และออกแบบท่าเต้นในละครเรื่องลาฟิฟมาสกราเด ปัจจุบันการแสดงบัลเล่ต์นะคะ เป็นที่นิยมมาก เรื่องที่นำมาแสดงเช่น สวอเลสนะคะ การแต่งกายในการแสดงบัลเล่ต์ณปัจจุบันก็จะแต่งกายเป็นเจ้าหญิงค่ะ และนักประพันธ์อุปรากรที่เปิดการแสดงบัลเล่ต์เป็นคนแรกนะคะ ก็คือซองบัฟติส ลุยลี ชาวอิตาเลียนค่ะ หรือเป็นชาวอิตาลีนั่นเองค่ะ เป็นผู้ประพันธ์เพลงที่มีชื่อเสียงคือ ไชคอฟสกี ซึ่งประพันธ์เพลงเรื่อง สวอเลส ปัจจุบันการแสดงบัลเล่ต์นะคะ มีรูปแบบที่เปลี่ยนไป โดยบางครั้งนำบทเพลงซิมโฟนีมาคิดท่าประกอบ ซึ่งจะเรียกว่าเพลง Contemporary Ballet นั่นเองค่ะ 2.2 อุปรากรจีน หรืองิ้วนั่นเองค่ะ งิ้วนะคะ เป็นการแสดงที่นำมาจากการขับร้องและบทพูดเจรจาค่ะ มาผสมผสานกันกับท่าทางของผู้แสดงนะคะ เรื่องที่นำมาแสดงเป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ประเพณี งิ้วยังถูกขนานนามว่าเป็นอุปรากรแห่งบูรพา เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของจีน และมรดกของโลกด้วยนะคะ ประวัติความเป็นมาของการแสดงงิ้วค่ะ งิ้วเริ่มต้นในสมัยราชวงศ์ซอง รูปแบบการแสดงเป็นการพูดแบบบทกลอนสลับการร้องนะคะ ใช้เครื่องดนตรีประเภทดีด สี และเป่าค่ะ ในศตวรรษที่ 18 นะคะ กรุงปักกิ่งได้ปรับปรุงอุปรากรแบบใหม่ และมีความเจริญรุ่งเรืองมากที่สุดในสมัยพระนางซูสีไทเฮาค่ะ จุดเด่นและเอกลักษณ์สำคัญของงิ้วจะอยู่ที่การแต่งหน้านะคะ ที่บ่งบอกถึงลักษณะของตัวละคร เช่น สีขาวเป็นผู้โหดเหี้ยมค่ะ สีดำเป็นผู้ห้าวหาญ สีแดงเป็นผู้ซื่อสัตย์ ซึ่งต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 5 การแสดงงิ้วได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จนมีการเปิดสอนโรงเรียนงิ้วขึ้นค่ะ และก็มีโรงเรียนงิ้วจำนวนมากบนถนนเยาวราชนะคะ นี่ก็คือประวัติความเป็นมาของการแสดงอุปรากรจีนหรืองิ้วนั่นเองค่ะ 2.3 คาบูกิ ค่ะ คาบูกิเป็นศิลปะการแสดงของประเทศญี่ปุ่นค่ะ เกิดขึ้นในศตวรรษที่ 17 โดยนางรำชื่อ อิซึโมะ โนะ โอคุนิ ซึ่งแต่เดิมใช้ผู้หญิงแสดง การแสดงจึงมีความอ่อนช้อย ต่อมาในสมัยของโทกุกาวะได้ห้ามผู้หญิงแสดง เนื่องจากไม่ดีต่อศีลธรรม เพราะผู้หญิงที่แสดงนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นโสเภณีค่ะ การแสดงละครคาบูกิค่ะ ในสมัยเอโดะ ซึ่งจะอยู่ในศตวรรษที่ 20 นะคะ ละครคาบูกิได้รับความนิยมสูงสุด โดยเป็นการแสดงที่มีความหลากหลายในรูปแบบท่ารำ ดนตรี เนื้อร้อง การแสดงทั้งหมดนะคะ จะใช้ผู้ชายแสดง โดยผู้ชายที่แสดงเป็นผู้หญิงเรียกว่า โอนนะงาตะ เรื่องที่ใช้แสดงจะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ นั่นก็คือเรื่องที่เกี่ยวกับซามูไร และเรื่องที่เกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนเมือง ลักษณะเด่นของคาบุกิจะอยู่ที่การแต่งหน้าค่ะ และบทพูดในการแสดงที่สะท้อนมุมมองให้เห็นถึงความเป็นอยู่ การใช้ชีวิตต่างๆของคนญี่ปุ่นในสมัยก่อนนั่นเองค่ะและ 2.4 ระบำฟลามิงโก ค่ะ ระบำฟลามิงโกเป็นเอกลักษณ์ของประเทศสเปนค่ะ ซึ่งกำเนิดขึ้นในแคว้นอันดาลูเซีย ต่อมาได้พัฒนาขึ้นโดยชาวพื้นเมืองเชื้อชาติต่างๆค่ะ และได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะการเต้นของระบำฟลามิงโก ผู้ชายจะใช้ลีลาของเท้าในส่วนของหัวแม่เท้าและส้นเท้าเต้นประกอบจังหวะค่ะ ส่วนฝ่ายหญิงนะคะ จะเน้นการเคลื่อนไหวของมือ มีลีลาท่าทางสวยงามค่ะ การเต้นระบำฟลามิงโกนั้น ผู้เต้นอาจจะดีดนิ้วหรือปรบมือส่งเสียงร้องประกอบการเต้นด้วยนะคะถือว่าเป็นการแสดงที่มีความสวยงามมากเลยค่ะ การบ้านสำหรับวันนี้ให้นักเรียนทุกคนทำแบบฝึกหัดในข้อที่ 2 หน้า 202 ค่ะ ในหน้า 202 ข้อที่ 2 ให้เด็กๆนำชื่อการแสดงเป็นการแสดงนาฏศิลป์นานาชาติหรือนาฏศิลป์สากลนะคะ ลงไปเติมให้ตรงกับข้อความให้เกิดความสัมพันธ์กันนะคะ เมื่อเด็กๆนะคะ ตอบเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆทำต่อในข้อที่ 3 ในแบบฝึกหัดของเด็กๆนะคะ หน้า 203 ค่ะ หน้า 203 ให้เด็กๆเปรียบเทียบความเหมือนและความแตกต่างของการแสดงนาฏศิลป์สากล โดยเลือกจากการแสดงที่กำหนดให้ 2 การแสดงนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จทั้ง2หน้า ให้เด็กๆส่งงานผ่านทางไลน์ค่ะ โดยส่งงานในอัลบั้มส่งงานวิชานาฏศิลป์นะคะ อย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุล ชั้น และเลขที่ของตนเองก่อนถ่ายรูปส่งเสมอนะคะ เด็กๆ อย่าลืมทำการบ้านนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในการเรียนการสอนครั้งต่อไป อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ครูฉัตราภรณ์สอนรำด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสื่อการเรียนการสอนค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ